โครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อย สพป.นครปฐมเขตหนึ่ง โดยกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา จัดอบรมโครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อย โดยมีโรงเรียนในโครงการจำนวน เจ็ดสิบ โรงเรียน โรงเรียนละ สอง คน รวม หนึ่งร้อยสี่สิบ คน เข้าร่วมอบรมเป็นเวลา หนึ่ง วัน เป็นการต่อยอดความรู้และประสบการณ์ในการจัดกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย และการประเมินคงสภาพ การอบรมเชิงปฏิบัติการเฉพาะทางในหัวข้อน้ำและอากาศ ในรูปแบบการเรียนรู้และสำรวจ โดยใช้วัฏจักรวิจัย ณ โรงเรียนอนุบาลนครปฐม ขอขอบคุณคณะวิทยากรทุกท่านมา ณ ที่นี้
แถบเราเราก็ทำ แถบโน้นก็ทำของตัวเอง ถูกไหมเนี่ย ความซับซ้อนของสมอง อ่ะ พอเดี๋ยวขึ้นเพลงใหม่นะคะขึ้นช่วงทำนองใหม่ทางนี้ เราต้องทำฝั่งนู้น เป้า และสามอยู่มันอยู่ที่เดียวกันไหมคะหนึ่งสองสามเนี่ยอยู่ที่เดียวกันไหม มันอยู่กันคนละที่นะคะแต่ลักษณะการแตะมีความซับซ้อนไหม เพราะว่ามันแตะหนึ่งสอง ถ้าพูดถึงถ้าถ้าอย่างนี้เราก็ซับซ้อนน้อยนะแต่ถ้าหนึ่งสองหนึ่งสองอันนี้น้อยมากใช่ไหมอันนี้ยังดีขึ้นมาหน่อยก็หนึ่งสองสามแต่ถ้าเราหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม มันก็จะแบบงงใช่ไหมแต่ก็คือนี่ไม่ไขว้ใช่ไหม ถ้าถ้าเราเพิ่มการไขว้ล่ะลองดูซิตบหนึ่งสอง ได้ไหม อ่า กับถ้าพี่ไขว้กันหนึ่ง สองสามสี่ ไปข้างหน้ายังโอเคอ่ะลองยืน ทุกคนยืนนะคะยืนเดี๋ยวเราไปทางทางนี้ก่อนนะคะไปทางหนังสือก่อนไปทางซ้ายของสนก่อนพร้อมนะคะไขว้ไขว้ข้างหน้านะ อ่ะ หนึ่งสองสามสี่อ่ะพอหยุด อ่ะทีนี้ไขว้ข้างหลังนะมันจะไขว้ข้างหน้าเนี่ยง่ายไปไขว้ข้างหลัง หนึ่งสองสามสี่จะเต้นในนั้นไงเขาปิด เอาใหม่ค้างไปทางซ้ายข้างหน้าหนึ่งสองสามสี่ซ้อมไว้เดี๋ยวไปเต้นที่เท่าไหร่นะที่นครราชสีมาข้างหลังหนึ่งสองสามสี่นะเนี่ย สอง สาม ค่ะ